15 อาการจากกรดไหลย้อน รู้ไว้หายกังวล 1. แสบร้อนลิ้นปี่หรือกลางอก มักเกิดหลังทานอาหารเสร็จใหม่ๆ 2. เปรี้ยวขมในปากหรือลำคอ 3. ท้องอืดจุกเสียดแน่นท้อง นอกจากนี้ยังมีที่หลายคนยังไม่รู้ 4. เจ็บอกที่ไม่เกี่ยวกับโรคหัวใจ 5. เสียงแหบเรื้อรังหรือเสียงเปลี่ยน 6. ไอเรื้อรังโดยไม่ทราบสาเหตุ 7. กลืนติดขัดเหมือนมีก้อนจุกในลำคอ 8. ฟันผุมีกลิ่นปาก 9. อาการหืดที่ไม่ตอบสนองต่อยาตามปกติ หรืออื่นๆ จากลมตีขึ้นเบื้องสูง เช่น 10. ปวดหัวเสียดสีข้าง 11. เจ็บร้าวไปไหล่ บางทีทะลุไปที่หลัง 12. หายใจไม่อิ่ม ใจสั่น 13. รู้สึกจะอาเจียน 14. นอนไม่หลับ 15. การขับถ่ายไม่ปกติ แต่ไม่จำเป็นต้องเป็นครบทุกอาการ
โดยทั่วไปถ้าเกิดคนเป็นโรคกระเพาะอยู่แล้วก็กรดไหลย้อนเนี่ยนะครับ
กี่ขวดเองนะ อืม
หลังจากดื่มเจ้าตัวนี้เข้าไปเนี่ย
ฮะ
ตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงเป็นต้นไปเนี่ยอาการจะเริ่มบรรเทาลงไปเรื่อยๆพอสัก45
ฮะ
นาทีแทบจะอันตรธานหายไปละ
เพราะว่าขมิ้นชันโดยสรรพคุณของมันเองเนี่ยมันเข้าไปรักษา
มันเข้าไปมันสามารถดูดซึมเข้าไปในกระเพาะอาหาร
อืม
แล้วไปลดอาการอักเสบจากการปวดตรงนั้นลงไปได้ทันที ครับ
โอ้ยอด
อันนี้ทดลองดูได้เลยครับผมไปทดลองมาหลายเวทีแล้วก็หลายประเทศ
ฮะ
นะครับในลักษณะที่ ให้ผู้ป่วยนะครับทดลองดื่มดูแล้วก็จากนั้นเราก็บรรยายเขาฟัง
ครับ อืม
อีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือ45 นาทีต่อมาเรียกเขากลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วสัมภาษณ์ก็สดๆตรงนั้นเลย
อืม อืม
ทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวเลยครับว่า
ฮะ
อาการก็ดีขึ้น
ครับ
ทันทีเลยครับ
อันนี้มีอย.ด้วย
มีอย.เรียบร้อยแล้วครับ
ทุกอย่างผ่านเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เพราะว่าไม่งั้นเราจะประกวดไม่ได้เลยครับเพราะถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยังไม่สมบูรณ์
อ๋อคือต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถที่จะคือปุ๊บวันนี้ถ้าวางขายก็ขายได้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
ถึงจะไปเข้าประกวดได้
ถูกต้องครับผมก็ยังมาทำเป็นแคปซูลอันนี้จะสะดวกต่อการพกพาไปไหน
ไม่ แต่ว่าคุณประโยชน์เหมือนกัน
เหมือนกันแต่ว่าอันนี้มันอันนี้ง่ายที่เรากำลังปวดกระทันหันเลยเนี่ยดื่มตัวนี้เข้าไปเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงถึง45
คุณสมบัติ
นาทีเนี่ยอาการจะหยุดไปทันทีเลย อันนี้พิสูจน์ไปเยอะมากเลยครับทุกคนก็ยอมรับหมด
คุณประโยชน์ของมันคือ